ร่วมสนับสนุนโดย น้ำส้มสายน้ำผึ้งซิริชิน อร่อยจริงต้องลอง สำหรับใครที่รอซิงเกิลใหม่ของลูกทุ่งหนุ่มเสียงดีจากสังกัดยุ้งข้าวเรคคอร์ด จ่อย รวมมิตรอยู่แล้วก็เร็วๆนี้ได้ฟังกันแน่นอนค่ะ แววว่าเข้าห้องอัดเรียบร้อยแล้วด้วย
เพลงนี้เป็นเพลงที่ เขาเรียกว่า เป็นเพลงที่เด็ดของในใจพี่จ่อยด้วย แล้วก็เป็นเพลงที่ โอ้โห รอมานานมาก อัดไว้แล้ว รอเตรียมที่จะออก รอเลิกงามยามดี แฟนๆ เตรียมรอรับฟังครับ
เพลงนี้พูดถึงเนื้อหาอะไรอะคะยังไง
เพลงนี้พูดถึงเนื้อหาเนี่ยเหมือนกับว่า ขับรถอ้อยเนาะ โชเฟอร์ขับรถอ้อย แต่ว่ามีแฟน แต่แฟนเขาก็แบบทำงานอยู่ในโรงงานเงี้ย แล้วก็แบบมีผู้จัดการมาชอบ เขาก็เลยไปชอบผู้จัดการ โดยที่เราเป็นคนขับรถอ้อยมันต้อยต่ำ มันก็เลยกลายว่าช้ำๆใจกันไป ซึ้งๆ ช้าๆ อยากจะให้แฟนๆเราติดตาม เอ่อ รับฟังเนาะ หรือว่าจะฟังพี่จ่อยสักท่อนไหม นั่งเบาะรถเบนซ์แอร์เย็นเพลงหวาน สาวโรงน้ำตาล ลืมฝันไอ้หนุ่มรถอ้อย เขาบอกให้ร้องแค่นี้ เพราะว่าต่อไปนั้นเต็มเพลงนั้นเอาไว้รอฟัง ให้แฟนได้ไว้ตื่นเต้น <laughs> พี่จ่อยก็ขอฝากไว้ด้วยเนาะ ทุกๆอัลบั้มของพี่จ่อย ทุกๆซิงเกิลของพี่จ่อย แล้วก็เพลงใหม่ที่จะคลอดอีกเร็วๆนี้ เป็นเพลงอะไรนั้น รอติดตาม เป็นเพลงช้าๆซึ้งๆ ฝากไว้ด้วยนะ จากยุ้งข้าวเรคคอร์ดสร้างสรรค์ครับ งานดีอีกแล้วนะ <laughs> ฝากไว้ด้วยครับ
ว้าว นี่แค่ sample ยังเพราะขนาดนี้ ของจริงแบบเต็มๆ เพลงจะเพราะขนาดไหน ต้องอดใจรอสักแป๊บนะคะ ได้ฟังกันแน่นอนค่ะ ติดตามทุกความเข้มข้นของคนลูกทุ่งได้ที่แฟนเพจข่าวลูกทุ่ง และ YouTube ข่าวลูกทุ่ง ติดต่อโฆษณาได้ที่บริษัทช้างไทยเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด นึกถึงลูกทุ่ง นึกถึงช้างไทย